สวัสดีค่ะ Good evening นะคะ เดี๋ยวทำไมต้องตะโกนแข่งกันเนี่ย ตะโกนแข่งกับเสียงดนตรีอันนู้นนะคะ วันนี้นะคะ หนูพิมพ์อยู่ที่อุดรค่ะ
ผมไม่ยังมามาใจเย็น
นี่ นี่อะไรรู้ไหม นี่เบียร์ลาว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เด็กๆ เอ้ย เอ้ยมาจากเวียง เอาเบียร์ลาวมาค่ะ เอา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 มามามาฝาก น่ะ เห็นไหมคะ นี่จะให้ดูอะไร อันนี้ก็เอ้ย
สบายดี
นี่สองท่านค่ะ ตอนนี้อยู่เมืองไทยกันนะคะ อยู่อุดร นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร
ข้าวจี่ปาเต้
นี่คือข้าวจี่ปาเต้ บอกแล้วไงคะว่าเวลาที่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 บอกว่า ถ้าไปลาวนะ อันแรกที่อยากจะไปกินเลยก็คือว่า คือข้าวจี่ปาเต้อันเนี้ย มันเป็นแบบนี้เลย แต่ที่ ที่ไปอ่ะ ไม่ได้ปาเต้ได้แต่ปลาปิ้ง
ได้แต่ปาร์ตี้ ได้แต่ปาร์ตี้
ไม่ ได้จะกินแต่ปลาปิ้ง ไม่ได้กินปาเต้เลย วันนี้เราได้กินปาเต้เลยนะคะ นี่ มีคนบอกว่าอยากจะเห็นว่า วันนี้แต่งชุดอะไรมา ก็เลยโชว์ให้ดูว่าชุดอะไรมา
อ่ะเดี๋ยวบทบางคนสวย
แต่อันนี้อร่อย เห็นรู้เลยว่าอร่อยไม่เป็นอย่างเงี้ยคืออร่อย
อาจารย์ผู้คำ เจ้าดังเจ้าอร่อยนี่ทางโค้งโค้งโค้งจอดรถยากๆแม่
ใช่ใช่โค้ง เขาเรียกว่าตลาดต้นโพเหรอ
เออตลาดโกโก้ โอ้ไว้อยู่เนี่ย เออเราว่ามา
อยู่อยู่เมืองลาวกินเบียร์ลาว มาเมืองไทยก็กินไอ้พวกนี้แหละนะ
ลีโอลีโอลีโอ
ใช่
บุสกี้เนี่ยบุสกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่หมดนะเอ้ย เดี๋ยวไม่หมดนะ หนูจะเอาใส่ขวดไปให้ วิธีเก็บของค่ะ
เขียนลีโอ
วิธีเก็บของค่ะทำบ่อยนะคะ เก็บของ เก็บหมดทั้งโต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ เรามาทำอะไรกัน นี่ค่ะ วันนี้เป็นงานปาร์ตี้ ครั้งสุดท้ายของเดือนเดือนเดือน เดือนนี้นะคะ ก็คือรอบสุดท้ายละ ก็จะไม่มีจะไม่มีงานนี้แล้วล่ะค่ะ ทีนี้ก็คือลุยกันทำงานเลย
ช่วงแรกกับพวกเราทีมงาน เค พี Sound เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมอีกสักรอบก็แล้วกันค่ะ
วันนี้หนูพิมพ์เป็นนกแก้วนะคะดูหัว
น้อง ท่านหนึ่งนะครับจากวง พี เค Sound นะครับยังจะอยู่ติดกับเราอยู่ช่วงต่อไปด้วยนะครับก็ขออนุญาตนะครับนำเรียนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตใช้งาน
เป็นนกแก้วดูจากหัวนะคะโอ้ย ไม่ต้องไม่ต้องตะโกนแข่งกับเขาละตอนนี้นะคะพูดธรรมดาได้นะคะ
ภายในนะครับ เนื่องจากเราอาจจะได้ต้องลด
นี่เห็นไหม นี
volume เสียงลงอีก่นิดนึงนะครับ เนื่องจากตรงข้ามตรงข้ามนี้นะครับ
นี่
ก็มี
ยินดีต้อนรับค่ะเอื้อยเอื้อยจากสปปลาวนะคะ
ฝ่ายหญิงจุฬาภรณ์นะครับ ที่โรงแรมที่นะครับ
ดูดิ
ก็อาจจะแสดง
มาข้ามเวียงมา
ดังนั้นนะครับ เราจะปิดประตูฮอลทั้งหมดพยายามเข้าออกน้อยที่สุดส่วนห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะครับ
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมาก
แล้วก็บริเวณด้าน
ใช่
ก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
เออ
ทางโรงแรมก็
ใครมาอยู่ในงานนี้คือ
ครับจริงๆเราก็อยากจะเต็มที่เลยเนื่องจากเราจัดเต็มทั้งซ้ายและขวา
คือก็คือว่าที่เศรษฐี กันทุกคนเลยนะคะ บอกเลยว่า
เราจะพอ
ใครอยู่งานนี้คือว่าที่เศรษฐีค่ะ
อันนี้ช่วงต่อไปนี้เดี๋ยวให้ ทีม
เพราะอะไรนะคะเพราะว่าเรามี
นะครับ วงดนตรีของอาจารย์
โปรแกรมมีคอร์สมีอะไรหลาย
ทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับได้
ๆ อย่างนะคะที่
นิดนึงก่อนนะครับขอเรียน
สามารถที่ทำให้เอาเงินในอากาศ
คณะแบ่ง
ล่องมาอยู่ในบัญชีธนาคารเราและเราเบิกเองใช้เองได้
นะครับในช่วงนี้นะครับขออนุญาต
นะคะ
ก็
เอ่อแต่ว่ามันต้องมันต้องเข้ามาเรียนรู้อะไรประมาณอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่อยากเรียนรู้ก็เอากำ
คือความร้อน
รับกำไรได้ทุกวันเหมือนกัน แต่มันก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเนาะ
เป็นการแบ่งปันกันในค่ำคืน
ตอนนี้หนูพิมพ์ทำเกี่ยวกับการเงินนะคะ
เจอ
ทำการเงินค่ะ ใครไม่มีเงินก็มาหาหนูพิมพ์เด้อ
เฮ้ยบ่ได้บ่มีเงิน
ใครอยากได้ตังค์ก็มาหาหนูพิมพ์เด้อ
ก็มาแล้วเด้บ่นี้
เดี๋ยวมาก็มาเสก เดี๋ยวช่วยมาช่วยกันเสกนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหนูพิมพ์ก็เอ่อ
มารับประทานอาหาร
มาทักทายกับทุกท่านนะคะ เปล่าแล้วค่ะ จะมาอวดหัวนกแก้วของหนูพิมพ์เห็นไหมหัวนกแก้ว
สวยสวย
สีเขียว หัวนกแก้ว
สวย
นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันสวัสดีค่ะ
นะครับหลังจากที่